ผลงานหน้าช่องเมื่อวานนี้ตัวสุดท้ายก็ไปไม่ถึงฝั่งฝันนะครับทุกคนแมนยูกับเชลซีเนี่ยคู่นี้ให้ไปมองในเรื่องของบนเต็มเวลานะครับแต่ครึ่งแรกก็เสมอกันไปแบบจืดชืดศูนย์ประตูต่อศูนย์มาผลิตสกอร์กันได้ในครึ่งหลังทุกคนเอ้ยนะครับเสมอกันไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับตัวนี้ก็ไม่มาตามนัดก็ต้องกราบขออภัยด้วยแล้วกันนะครับแต่ใครที่อยู่ในครอบครัวนะครับผลงานในครอบครัวของเราก็ยังพาทุกคนสดชื่นเหมือนเดิมใครที่อยากได้แนวทางมากกว่าหน้าช่องเนี่ยก็ตามมาเจอกันได้ในครอบครัวนะครับก็ง่ายๆเลยทางเข้าจะอยู่ที่ใต้โปรไฟล์ใต้โปรไฟล์ก็จะมีทางเข้าอยู่ สำหรับวันนี้นะครับบอลน่าเชียร์ที่จะหยิบยกมาฝากทุกคนเนี่ยก็เป็นการพบกันระหว่างฟูแล่มพบกับเบรนท์ฟอร์ดนะครับเป็นศึก Monday Night สถานการณ์ของสองทีมนี้นะครับเรียกได้ว่าย่ำแย่พอๆกันเลยนะครับ แต่ถ้าหากว่ามองในเรื่องของขุมกำลังนักเตะเนี่ยทางฝั่งของฟูแล่มเองนะครับตัวทีเด็ดทีขาดเนี่ยค่อนข้างที่จะชัดเจนกว่านะครับวัดกันจากตำแหน่งต่อตำแหน่งแล้วเบรนท์ฟอร์ดเองนะครับโอ้โหตัวเจ็บเนี่ยกองอยู่เยอะเหลือเกินนะครับทุกคนในวันนี้เนี่ยสถานการณ์เนี่ยเป็นรองทางฝั่งของฟูแล่มอย่างแน่นอนนะครับและวันนี้ฟูแล่มเองนะครับพวกเขาได้เปรียบที่เล่นในบ้านด้วยนะครับเกมที่พวกเขาได้เล่นในบ้านเนี่ยก็ยังมีผลงานที่ดีอยู่นะทุกคน มุมที่น่าสนใจสำหรับคู่นี้เลยอยากให้ไปมองทางฝั่งของฟูแล่มจะดีกว่านะครับในเรื่องของขุมกำลังอย่างที่บอกวัดกันตำแหน่งต่อตำแหน่งแล้วนะครับฟูแล่มเหนือกว่าอย่างชัดเจนเพราะฉะนั้นแล้ววันนี้ขอให้มองไปที่ฟูแล่มได้เลยนะครับส่วนคู่ที่สองกระโดดไปที่กัลโช่ เซเรียอานะครับเป็นการพบกันระหว่างเอมโปลีพบกับโคโม สถานการณ์ของสองทีมนี้นะครับยังคงย่ำแย่อย่างต่อเนื่อง ทางฝั่งของเจ้าบ้านเอมโปลีเองนะครับในนัดที่แล้วพวกเขาแพ้ให้กับอินเตอร์มิลานไปถึงสามประตูต่อศูนย์นะครับส่วนทางฝั่งของโคโมเองในนัดที่แล้วนี่ยิ่งย่ำแย่ไปใหญ่นะครับแพ้ให้กับลาซิโอไปถึงห้าประตูต่อหนึ่งแต่ดูจากสถิติ head to head นะครับคู่นี้เจอกันสามครั้งเนี่ยเป็นทางฝั่งของเอมโปลีที่เหนือกว่านะครับเก็บชัยชนะไปได้สองและก็เสมอกันไปหนึ่งครั้งนะครับทุกคนมุมที่น่าสนใจสำหรับคู่นี้เนี่ยเลยอยากให้ไปมองทางฝั่งของเอมโปลีจะดีกว่านะครับเอมโปลีเองนะครับเป็นอีกหนึ่งทีมที่เล่นในบ้านเนี่ยค่อนข้างที่จะเคี่ยวพอตัวนะครับและวันนี้กำแพงและก็กระแสที่เปิดออกมาก็ดูน่าสนใจมากๆเลยนะครับเพราะฉะนั้นแล้ววันนี้เนี่ยขอให้มองไปที่เอมโปลีได้เลยนะครับส่วนคู่ที่สามนะครับเป็นการพบกันระหว่างลาซิโอพบกับกายาลี สถานการณ์สองทีมนี้นะครับต่างกันอย่างสิ้นเชิงเลยลาซิโอเองนะครับผลงานของพวกเขาเนี่ยดีวันดีคืนขึ้นในทุกๆนัดเลยนะครับอย่างนัดล่าสุดเนี่ยพวกเขาก็เพิ่งถล่มโคโมไปถึงห้าประตูต่อหนึ่งนะครับส่วนทางฝั่งของกายาลีเองนะครับผลงานยังคงย่ำแย่นะครับในนัดล่าสุดก็แพ้ให้กับโบโลญญาไปสองประตูต่อศูนย์นะครับทุกคน มุมที่น่าสนใจสำหรับคู่นี้นะครับอยากให้ไปมองทางฝั่งของลาซิโอจะดีกว่านะครับไม่ว่าในเรื่องของระบบเกมและก็ขุมกำลังนักเตะนะครับเหนือกว่าอย่างชัดเจนแล้ววันนี้พวกเขาได้เปรียบที่เล่นในบ้านด้วยนะครับเกมในบ้านของพวกเขายังคงมีความแข็งแกร่งและดุดันนะครับเพราะฉะนั้นแล้ววันนี้ขอให้มองไปที่ลาซิโอได้เลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็ขอให้พี่ๆทุกคนดูบอลกันอย่างมีความสุขและพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีครับ